กระบะทำเงินผ่อนหลักพันต้องคันนี้เลยค่ะ มาแล้วจ้ากระบะทำเงินอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ภูมิใจจะนำเสนอเลย วันนี้สำหรับเจ้า NISSAN NAVARA NP300 นะคะ 2.5 S นะคะ โมเดลปี 2016 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc 163 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ถึงความประหยัดความคุ้มค่าที่มดบอกนะคะว่ากระบะทำเงินเริ่มต้นผ่อนแค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้า Navara ตัว S ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะสำหรับรุ่นของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับตัวนี้นะกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเนาะมือจับเป็นสีดำเพราะว่าเป็นตัว S นั่นเองนะคะ มาเรามาชมในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าแหละเบาะผ้าสีเบจสีครีม สีเบจหรือสีครีมเริ่มจะสับสนสีครีมนั่นแหละค่ะหรือว่าเขาเรียกกันก็คือสีเบจนั่นเองนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น้องออยซูมเข้ามา จริงๆแล้วเนี่ยเนาะกระบะเนี่ยนะ จริงๆการดีไซน์ของเขาเนี่ยเข้ามาดูภายในมันจะเหมือนกับรถเก๋งมากขึ้นนะ ทุกวันนี้นะคะเขาพยายามดีไซน์ให้มันแบบว่าเหมือนเรานั่งอารมณ์ที่แบบว่านั่งในรถเก๋งเลยนะคะ เกียร์นะคะก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เกียร์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีที่เสียบไฟ 12 โวลต์ให้ด้วย แล้วก็เครื่องเสียงก็จะติดมากับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้มีกล้องมาด้วยไหม ตัวนี้มีกล้องให้ด้วยนะคะสำหรับนะเป็นตัว S เป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะสำหรับเจ้ากระบะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหลังกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท้ายรถนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีโลโก้นี่ NP 300 NISSAN NAVARA นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยเนาะน้องออยตัวเตี้ยนะ แล้วก็ในส่วนของเมื่อกี้เราลืมเปิด cab ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ cab กัน นะคะ ก็คือ cab เปิดได้นั่นเอง Open Cab นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังของ NP 300 นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,500 cc 163 แรงม้านะคะ กับราคาพิเศษสุดๆ ค่ะสำหรับงวดนะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนก็คือผ่อนที่ 6,436 บาท ยาวๆไป 84 งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยมีเครดิตที่ดีนะคะ สามารถนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะนำกระบะไปทำเงินเราไม่จำเป็นต้องลงทุนในตอนเปิดนำเงินน่ะที่มีเนี่ยไปลงทุนในการค้าขายจะดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดน้องออยเดี๋ยวเกือบจะลืมสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันนิดนึง แล้วก็ชมที่ห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะ 163 แรงม้า นะคะ นี่ก็จะเป็น ห้องเครื่องรวมๆนะคะ ภายในรวมๆของเจ้า NISSAN NAVARA คันนี้นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซี 163 แรงม้านะคะ กับราคานะบอกได้เลยว่าพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ 329,000 บาทนะคะ กับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,438 บาท ยาวๆกันไปเลย 84 งวดนะคะสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ 0831006161 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคำถามนะคะมีคำตอบให้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ต้องขอฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับความห่วงใยจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สุขภาพนะคะในช่วงนี้นะคะโควิดนะคะ รู้สึกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนนะคะ ก็คือให้สวมแมสแล้วก็มีเจลพกติดตัวนะคะสเปรย์นะคะ ตอนนี้คืออันนี้รีวิวนะก็เลยถอดออกนะคะ ปกติเนี่ยเราต้องใส่กันประจำเลยนะ ช่วงนี้เพราะว่าเราพบเจอกับลูกค้ามากมายนะคะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ช่วงนี้ต้อง save ตัวเอง แล้วก็ save เพื่อคนอื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ